สวัสดีค่ะ พี่โอนะคะ ก็วันนี้พี่โอจะมารีวิว พอดีซื้อ น้ำยา ซักรองเท้ามายี่ห้อ ด็อกเตอร์ Sneaker นี่ให้ดู นะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่ แล้วก็รองเท้าที่พี่โอซื้อมาทั้งหมดเนี่ยไนกี้อาจจะมาแผนมาที่รองเท้า อยู่ในกล่อง ในกล่องก็มี ยังไม่เคย ยังไม่เคยซักเลยนะคะ ก็มีคู่เนี้ยที่มันแบบเลอะสุด เพราะพี่โอจะใส่รองเท้าแบบว่าถนอมมาก ทีนี้ เอ่อ ก็เลยลองซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ดีเปล่า ก็เลยลองมารีวิวดู เอ่อ จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน ถ่ายวิดีโอทำไม ก็อยากให้ทุกคนที่รักรองเท้าอะค่ะ บางคนเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าเราซักด้วย ผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้าธรรมดาเนี่ย มันจะมีผลอะไรกับรองเท้าไหม หรือแปรงธรรมดามันจะทำให้รองเท้าเราเสียไหม เคยไปดูรีวิวใน YouTube แล้ว เขาลองทำให้ดู ก็พี่โอว่ามันโอเค วันนี้ก็เลยจะมาลองให้ดูนะคะ เดี๋ยวก่อนที่ที่จะทำให้ดูอะ จะบอกก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ น้ำยาซักรองเท้า นะคะ ขวดเนี้ยซื้อมา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็ เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช้ได้สักกี่ครั้ง มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ของเรานะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง สำคัญเลยก็คือแปรง มองดูผ่านๆแล้วมันก็คือแปรงขัดรองเท้าเราดีๆนี่เอง แต่ว่า ขนมันจะ ขนมันจะนุ่ม นุ่มกว่าแปรงซักผ้าของเรานิดนึงนะคะ อันนี้แล้วก็มีผ้านะคะ ผ้า พี่โอก็เลือกใช้ผ้าแบบที่มันนิ่มๆนิดนึง นะคะ แล้วก็ไม่มีขนติดรองเท้า เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำ นะคะ ดูแล้วไม่ คือดูใน YouTube มาเขาใช้ไม่เยอะ เขาใช้ประมาณนี้ พี่โอก็เลย ใช้แค่นี้พอนะคะ ใช้ทำอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่ ที่ ที่จะซักรองเท้า ส่วนอันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าพี่โอเลือกซื้อมา อันนี้มันคือ no weight นะคะ เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวให้ ให้ดู เห็นไหมลูก อันนี้ คือสเปรย์นะ สเปรย์เคลือบรองเท้านะคะ ป้องกันเปียก เสียงดังข้างบ้าน เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ถอดเชือกผูกรองเท้าออกก่อน เดี๋ยวรีวิวให้ดูแค่ข้างเดียว แล้วเดี๋ยวพอซักเสร็จหมดแล้ว จะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันเป็นแบบไหน อันนี้ เลือกคู่ที่รักสุดเลยนะ เขามีชื่อด้วยนะคู่เนี้ย ชื่อ Violet อ้าวจริงชื่อ วีโอเลต เป็นคู่ที่เลือกใส่ บ่อยเพราะว่ามันก็เลยเลอะ เพราะมันพื้นมันนิ่มมาก
อันนี้ก็
ไป อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มนะคะ เห็นไหมชมา เห็นไหมเขาบอกว่า เขาบอกว่า ให้เอาแปรงเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำให้เปียกก่อน เห็นไหมคะชมาเห็นไหมลูก อันนี้ไว้นี่ก่อนเอาแปรงจุ่มน้ำให้เปียกก่อน เสร็จแล้วเราก็กดตัวเนี้ย มาที่แปรง นะคะเสร็จแล้วก็มาที่รองเท้า เห็นไหมเห็นไหมโอเค เราเริ่มละ กลิ่นหอมเหมือนกัน ดูซิมันจะได้เรื่องไหม ก็ใครที่รักรองเท้านะคะไม่อยากให้รองเท้าของเรา เลอะเทอะแล้วเวลาหลังซักเสร็จแล้วไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคไหมอะไรเงี้ยเลือกใช้ได้ จุ่มนิดนึง ให้พอพอมีน้ำ โอเคเลยอะกิน
ถ่ายวิดีโอด้วย ไอ้เปิ้ลคุยกับแม่มัน
เดี๋ยว เอาข้างๆก่อนแล้วก็พื้นค่อยทีหลังเนาะ ก็ก็โอเคนะเห็นไหม ก็เห็นความแตกต่างอยู่นะ นี้พี่ออกมาฟอกที่พื้นละ จริงๆแล้วโอเคเลยนะ คือแบบว่าเนื้ออันนี้อันนี้คือเช็ดออกไปแล้ว คือแปรงเสร็จแล้วพี่โอก็จะเช็ดออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไงอ่ะสมมติสมมติ แล้วพี่โอก็ใช้อันนี้ผ้านะคะ ผ้า แล้วก็เช็ดเช็ดออก เป็นไง เออเลิศมากอะ เลิศจริงๆ โอ้เลิศจริงๆอันนี้ด้านหลังนะคะ ก็คือมันโอเคเดี๋ยวพี่โอจะเทียบให้ดูว่าที่ยังไม่ซักใช้เวลาไม่นานอ่ะแค่ห้านาทีเสร็จแล้วเนี่ย นี่ อันนี้ อันนี้ยังไม่ซักเห็นไหมคะ แต่แดน อันนี้ซักแล้ว แต่แดน เลิศค่ะ ดูพื้นดูพื้น โอ้ว้าว ยอดมากเลย ถูกใจมากเลยนะคะ อันนี้ถือว่าผ่าน นะคะ ก็ไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวโหลดซักอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกวิดีโอหนึ่งรีวิวตัวนี้ให้ดู นะคะ ว่ามันเป็น No Wait No Wait อันนี้พี่โอซื้อมาห้าร้อย ก็ ห้าร้อยเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งขึ้นอยู่กับ พื้นที่หน้ารองเท้า แล้วก็พื้นอยู่เอ่อขึ้นอยู่กับการใช้ของเราว่าเราจะใช้เยอะน้อยแค่ไหน ระยะเวลาการปกป้องของมันเนี่ย เขาบอกว่าสามเดือน ก็เดี๋ยว ยังไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้แล้วเนี่ยจะมาบอกว่ามันสามเดือนจริงไหม ห้าร้อยบาท เดี๋ยวให้ไปโอซักอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้โนเวทให้ดู ขอบคุณค่ะ